อ้ายหิวเว้ยหิวหิวหิว
เฮ้ยไอ้มันนี่พลีสแกอีกแล้วนะเคยทุกงานเลยนะแกเนี่ย
ก็ทำไมอ่ะมีปัญหาป่ะฮะไอ้หมีเก้ฮะหิวข้าวอ่ะมีอะไรกินบ้างไหมขนมขนมอะไรก็ได้
เอ้ยพอดีว่ามันพกมาด้วยนะสิน้องมันนี่พลีสจ๋าเฮ้ยไม่ทราบว่าน้องเนี่ยมากินตูดกับพี่ไหมจ๊ะ
ไปเลยนะอย่ามาเข้าใกล้กูแล้วกูไม่สายสิญจน์นะเว้ย
แม้น้องมันนี่พลีสแล้วก็เฮ้ยชอบแบบรัดตัวสินะเดี๋ยวพี่มัดให้โอเคไหม
ไปเลยอย่ามาเข้าใกล้กูนะเชี่ยวเชี่ยวกูไม่เปิดนะเว้ย
อ้ายตายแล้วทำไมเสียงดังคะเนี่ยคุณจะหลับจะนอนนะคะ แหมพวกเธอสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ไหมคะพี่จะนอนค่ะ
พอดีว่าผมหิวอะครับมีขนมกินไหมฮะพี่เป็ดลิสครับแต่ว่าไอ้หมีเก้เนี่ยจะตั้งแต่กินตูดผมเนี่ยอยากเข้ามาใกล้กูนะกูไม่ปืน
แม่แม่แม่น้องมันนี่พีซครับอ่ะเฮ้ย มาให้พี่กินซะดีๆนะครับ พี่ชอบตูดเด็ก
ไอ้หมีค่ะมึงนี่ก็ไปแกล้งน้องนะคะมึงนี่ไปซื้อของให้น้องกินเลยนะคะไปเลยไปเลยนะชอบแกล้งนะไปซื้อของให้น้องกินเลยไป
ใช่ใช่ใช่ไปซื้อของเลยไปเชี่ยวกูไม่เปิด
เฮ้ยแล้วจะเอาอะไรล่ะว่ามันเลย
เอ๊ะตายแล้วลืมคิดเลยค่ะว่าแต่เห็นสินค้าตัวใหม่ของเถ้าแก่น้อยมาใหม่นี่คะชื่อว่าz roll farm นะคะพี่หมีรู้จักไหมคะซื้อให้หนูหน่อยค่ะอันนะคะอยากกินมากเลยนะคะ
แม่น้องเป็ดคริสแล้วก็ทำไมไม่ให้สามีอย่างคุณโยชิซื้อให้นะครับอ้าวเฮ้ย
อ้ายตายแล้วจริงด้วยนะคะถ้าฉันพี่หมีไปซื้อเนี่ยแล้วก็คงได้แต่ของยี่งามมาแน่นอนเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวโทรบอกผัวแป๊บค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
And I made a game. Let's play.
เมียโทรมา ฮัลโหลครับ คุณต้องการอะไรเหรอครับ
หัวขามีหิวข้าวค่ะมีอะไรกินไหมคะ
หิวข้าวเหรอครับ คือพอดีว่าไม่มีข้าวอะครับเตงครับ พอดีว่าเพื่อนซื้อz roll farm มาครับเตงจะกินเปล่าครับนะ
อ้ายตายแล้วค่ะอยากกินพอดีเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเหรอน้องเป็ดพลีสอย่าบอกพี่หมีสุดหล่อได้นะครับผม
อย่าเสือกได้ไหมคะ
ถ้าเตงจะกินแล้วก็เดี๋ยวเขากินยั่วนะครับโอเคไหมครับนะ โอเคเตงไม่ต้องกังวลใจนะครับนะเดี๋ยวสามีกินให้นะครับนะเมียมันต้องกินครับนะอยากรู้มันเป็นไงวะ กูเห็นแม่งแดกแล้วกูอยากแดกวะ มันต้องอร่อยถึงขั้นเกตริกแน่นอน
เตงค่ะอย่าทำลายจิตใจคนหิวสิคะอย่ากินยั่วนะคะขอแล้วนะคะ
แม่คุณดิชินนี่ก็ลาไปบ่อยเลยนะครับเนี่ยขนาดแม้แต่โทรศัพท์ก็ยังโยกคุณเปรตพลีสได้อะ
โอ้ยมีเก้มึงคิดอะไรอยู่ปะเนี่ยเขาไม่ถึงว่าคุณโยชิน่ะเขากินขนมยั่วเว้ยมึงนี่คิดแต่เรื่องโง่โง่อะไรที่มันโง่โง่เนี่ย
แม้น้องไกลพลีสแล้วก็ปากดีแบบนี้พี่ขอเดาตูที
กูมีปืนนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ ต้องกัดสักคำแล้ว
And I made a game. Let's play.
กัดคำแรกทีคุณรู้หรือเปล่าครับว่าน้ำตาข้างนี้ผมไหลครับนะ ไหลเลยครับเนี่ย <laughs> ไหลด้วยโอ้สุดยอดอร่อยจนน้ำตาไหลคิดดูดิทำได้ไงวะเนี่ยไม่มีขนมไหนทำได้ขนาดนี้แล้วคือไม่ใช่อะไรหรอกครับฝุ่นเข้าตาแล้วมันต้องขยี้ครับนะ <laughs>
ลองหรือยังz roll farm มันฝรั่งแท่งพันสลายรสปลาหมึกย่างกลมกล่อมอร่อยสุดตีน จะบอกไว้ให้เนี่ย เชื่อมั้ยผมกินหมดไม่ได้ผมจะไปซื้ออีก
z roll farm มันฝรั่งแท่งพันสาหร่ายอร่อยง่ายโดนใจรสกุ้งทอดสลัดนั่นเองนะครับผม อร่อยจริงๆครับนะอร่อยจนน้ำตาไหลจากที่เมื่อกี้บอกไปครับนะไม่ใช่อะไรหรอกครับคือฝุ่นมันเข้าตาแล้วผมเพิ่งตื่นนอนด้วย <laughs> แล้วก็สินค้านี้นะครับถ้าคุณอยากจะกินแล้วก็เป็นของผลิตภัณฑ์ของเจ้าเก่าที่เรารู้จักกันนะผมคือเถ้าแก่น้อยนั่นเองเห็นไหมครับเถ้าแก่น้อย น้อยน่ารักมากนะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะกิน z roll farm นี้นะครับนะหาซื้อได้ตามที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับนะคือถ้าเซเว่นแถวบ้านคุณไม่มีคุณต้องไปหาเซเว่นที่เป็นสาขาใหญ่นะครับนะ อร่อยจริงๆครับและอย่าลืมครับ z roll farm อร่อยจริงๆจากผมครับถ้าผม ไม่ยอมรับแบบนี้แสดงว่าของนี้ไม่อร่อยจริงๆแต่นี่มันอร่อยจริงเว้ยอร่อยจริงๆไปซื้อได้เลยแล้วผมที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขากี่บาทวะ
10 บาทเอง
10 บาทเหรอข้าวกล่องมึงบอก20
20แม่งก็ซื้อสองอันเนี่ยจ้ะ
อ๋อสองอัน
เออ
โอเคแท่งละ10 บาทนะครับนะคือ ก็ตามนั้นนะครับนะโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
เฮ้ยอร่อยจริงๆเลย z roll farm เนี่ยนี่หาซื้อได้ที่ไหนแล้วเนี่ยแหม
ตายแล้วพี่หมีค่ะไม่ฟังที่เขาพูดเหรอคะว่าเขาให้ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะถ้าสาขาเล็กไม่มีก็ไปอยู่ที่สาขาใหญ่ๆละค่ะเข้าใจไหมคะเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลยค่ะ
แหมต้องไปพิสจ้ะอ่ะเฮ้ย พี่แค่อยากรู้ว่าหาซื้อที่ไหนก็เองพี่ชอบมากเลยแหมมันอร่อยจริงๆอ่ะยอมยอม
เป็นไงคะถ้าไม่ได้ผัวซื้อมาให้นี่คงไม่ได้กินกันหรอกนะคะเนี่ยเป็นไงผัวเขาใจดีไหมคะ เห็นเขาบอกว่ามีแต่รสกุ้งแล้วก็รส ปลาหมึกย่างนะมีสองรสนะอยากให้มีรสเยอะกว่านี้นะคะนะอย่างเช่นรสชีสอะไรเงี้ยผมชอบกินชีส
แหมน้องต่ายพลิสแล้วก็มากินตูดกับพี่ก่อนไหมจ๊ะเฮ้ย
กูไม่เปิดนะเว้ยเฮ้ย
Surprise, motherfucker.